<laughs> หลังนี้คือดิ้นแฮงแท้ ทรงดิ้นแฮงอยู่ครับหลังนี้ มันใหญ่ปานใด ใส่โตปลา เออ รุ่นนี้ครับ รุ่นงามๆ เลยครับนี่ ปลาค่อ คือยังได้ยินเสียงดิ้นอยู่หลังนี่ ไหน อยู่บ่ โอ้ พู้นน่ะ ส่ำแขนพุ้นครับ เกือบส่ำแขนครับ บักใหญ่เลย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ 5 โมงครับ ฝนกำลังตกเช้าว่าหั่นนี่ ฝนมาเปลี่ยนมาตกยามกลางเว็นแทนครับ กลางคืนบ่ตกนะ แต่ผมใส่เบ็ดกบ ฝนบ่ตกกลางคืนเลยบัด มาตกกลางเว็น บ้านนี่ครับ ผมใส่เบ็ดกบ มันบ่ตกกลางคืน มาตกกลางเว็นแทนบัด ใส่เบ็ดกบก็ได้กบสามโตครับ ได้น้อยได้หลายผมก็ลงคือเก่าแหละครับ ผมคลิปลง มื้อนี้ก็เลยมาใส่เบ็ดคันสั้นครับผม 30 หลัง บ่แม่น 30 40 ครับ บ่ได้ใส่โดนแล้วครับนี่ เหยื่อขี้ไส้เดือนนะครับนี่ เพราะว่าขี้ไส้เดือนผมจับมาแต่วาน จับมาเมื่อวาน แต่วานใส่เบ็ดกบ มันเหลือหลายครับนี่ เลยสิมาใส่เหยื่อขี้ไส้เดือนเบิ่ง บ่ได้ใส่โดนล่ะ หมายนี่นะครับ หมายผมเคยมาใส่เหยื่อปลาเข็ง แต่มื้อนี้น้ำมันหลายแล้วครับ มื้อนั้นน้ำมันน้อย มื้อนี้น้ำหลาย เดี๋ยวใส่ไปสุดเลยครับ ใส่ยาวพุ้นนะครับ เนาะ บ่ได้ทำงานโดนแล้วครับ เบ็ดคันสั้น 40 หลัง มันสิมีโตบ่ พอได้ป่นบ่ แต่ว่าปลาทรงสิหลายดอกผมว่า บรรยากาศดีครับผมช่วงนี้ ฝนตกกลางเว็น นอนแซ่บขนาดเลย เอ้า เดี๋ยวฟ้าวใส่แล้วครับ มันสิคือบ่ 40 หลัง เดี๋ยวเฮ็ดโปรเจกต์อยู่ครับ ตอนนี้สิเฮ็ด 100 หลัง ตอนนี้ได้ 60 ละ รวมตัวนี้นั่นก็เป็น 60 ละครับ เดี๋ยวเฮ็ดอีก 40 หลังเป็น 100 หลัง เดี๋ยวพาใส่ของทงเลยบัด ว่าฝนตกดู น้ำเริ่มหลายแล้วครับนี่นะ เดี๋ยวเฮ็ดโปรเจกต์ครับ ตอนนี้ได้ 60 ละ มันสิทรงคือบ่ ขี้เดือนใส่เครื่องเดียวพอครับ ยามนี้ ยามมายาม ยามคืนยังใส่หลาย มาเด้อพี่เอ้ย ลูกหลานมา Haa Yoo หากินใส่เบ็ด ไป เดี๋ยวฟ้าวใส่ จั่งใดเดี๋ยวก็มาพ้อกันตอนยามเลยครับ จัก 2 ทุ่มนี่ล่ะ เผื่อฝนตกลงมาอีก เดี๋ยวมันสิยากครับผม เดี๋ยวพ้อกันตอนมายามครับ จั่งใดผมใส่เบ็ดมันแล้ว จั่งใดฝากกดถูกใจในเด้อ และฝากกดติดตามไว้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ไป สวัสดีตอนค่ำ 2 ทุ่มครับ ฝนกำลังตกแล้ว นี่ก็ตกรินๆ อยู่ครับนี่ ใส่เบ็ดไว้ 40 หลังครับ เหยื่อขี้ไส้เดือนแหละครับ ฟ้าวออกมายาม เดี๋ยวมันสิตกมาอีกดึกๆ เบิ่งสิมีโตบ่ 40 หลัง ฟ้าวใส่ว่าซั่นนี่ ใส่เบ็ดแล้ว กลับไปฮอดบ้าน ฝนก็ตกพอดีครับ ตกแฮงคราวหนึ่ง โอ้ เหยื่อเบิดครับ เดี๋ยวยามรอบนี้เดี๋ยวใส่เหยื่อเป็นโตไว้เลยบัดนี้ ทรงคือบ่ มื้อผมใส่เบ็ดกบนะ มันคือบ่ตกจังซี่แน่นี่ ตกรินๆ จังซี่เบิดคืนนี่ กบขึ้นดีคักแล้ว มันก็บ่ตกติล่ะครับ โอ้ พอมาใส่เบ็ดปลาฝนตกดีครับ มีพอโตบ่นี่ แต้มแรกบ่ทันมาอยู่ โอ้ เหยื่อเบิด ทรงคือบ่ ย่างยามมาเกือบเคิ่งแล้ว ได้ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งครับ ฝนตกใส่ปลาบ่ห้าวบ่ มันจั่งใด ยามใส่คือดนเลย ยามยามคือคาเดียว ยามรอบนี้ใส่เหยื่อเป็นโตครับ เพราะว่าเหยื่อยังหลาย เดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มซื่อ โอ้ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อแต้มแรก เอา นี่ล่ะ เหยื่อขี้เดือนกับปลาค่อก็รุ่นนี้แหละครับ บ่คือเหยื่อปลาเข็งน้อยผมได้ มีแต่บักไซโล <laughs> ปลามีแต่ปลาใหม่นะครับ ฝนก็ห่างไปโดนเติบ กำลังมาตก ถ้ามันตกแต่โดนๆ ปลามันก็ใหญ่แล้วปานนี้ นะ ปลาเข็งก็มีส่ำนี่แหละครับนี่ เอา ส่ำนี่เอาครับ พอได้เติมกันไป ยามยามคาเดียว ยามใส่โดนเติบครับ <laughs> ย่างยามเอาคาเดียวแหม เลยเคิ่งมาแล้วครับ ปลาก็ได้สี่ห้าตัวแล้วล่ะ มีแต่ปลาเข็งกับปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เออ ปลาค่อตัวส่ำนี่แน่แม่เว้ย ตัวงามครับ เออ เอา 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 ได้รุ่นนี้หลายตัวก็โอเคครับผม <laughs> หลายแต้มแล้วครับนี่ มันก็โตบ่ใหญ่ ไป ลุยต่อครับ ยังหลายเติบอยู่ แต่ว่าเลยครึ่งมาแล้วล่ะ <laughs> หลังนี้คือดิ้นแฮงแท้ ทรงดิ้นแฮงอยู่ครับหลังนี้ บ่ใหญ่ปานใด ใส่โตปลา เออ รุ่นนี้ก็รุ่นงามๆ เลยครับนี่ ปลาค่อ ได้หลายๆ โตนี่ แซ่บขนาดครับนี่ รุ่นอ่อนๆ นี่ เอา เก็บก่อนครับ <laughs> ไป ลุยต่อครับ ใกล้แล้ว ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ใกล้สิเบิดแล้ว เอ้า มันนี่เบ็ดไผวะ โอ้ อาจจะเป็นเบ็ดหมู่ครับ มันใส่ไว้ มันบ่ได้เก็บ ตอนมาใส่ผมคือบ่เห็นวะ <laughs> เอ้า หลังสุดท้ายตัวนี้ โอ้ย หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายผมสิขอดมัดไว้ มีตัวบ่ บ่มี เอา เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ เดี๋ยวย่างหลบมึงอีกจักรอบมึง เผื่อมันได้ตื่มกัน เรียบร้อยครับผม คืนนี้ย่างหลบมาเอาหั่นกับบ่มีพอโต ได้หลายแต้มอยู่เด้ล่ะ มันของโตบ่ใหญ่ซื่อครับ ปลาค่อก็สี่ห้าโตอยู่ครับ โตรุ่นกระดูกอ่อนๆ เลยครับ รุ่นไอ้ทอดแดดเดียวแหม จับปลาเข็งนี่หลายโตอยู่ครับ สี่ห้าโตนี่แหละ นะ ปลาทรงสิกินอยู่ เดี๋ยวถามมื้ออื่นเช้า เพราะว่ารอบนี้ผมใส่เหยื่อเป็นโตเลยบัดนี้ เหยื่อมันยังหลาย เดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มซื่อๆ ครับ ปวด โตงามอยู่แต่ครับ ปลาค่อ ก็รุ่นใหญ่กว่าโป้มือหน่อยหนึ่งครับ เอา เดี๋ยวจั่งว่ากันมื้ออื่นเช้า สิหมานส่ำใดมื้ออื่นเช้า เผื่อมันดึกๆ มันกินดี แต่ว่าฝนเซาแล้วครับนี่ มื้อดึกๆ มันสิตกอีกบ่ อ่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม เนาะ ส่ำนี้พอได้ป่นแล้วครับนี่ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม สวยๆ ลมอวยๆ แต่เช้า แดดแต่เช้าคือกันครับ ฝนตกรินๆ หว่างค่อนสิแจ้งนี่ครับ นอนหลง นี่ก็ 6 โมงกว่าครับ สิ 7 โมงแล้ว <laughs> นอนหลงทีละครับ ฝนตกรินๆ แหม ไป เดี๋ยวไปกู้เบ็ดก่อน เมื่อคืนมายามอยู่ ได้หลายอยู่ครับ มันโตบ่ใหญ่ มันโตน้อยๆ 40 หลังครับ มื้อเช้านี้สิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ น้ำหลายคัก โอ้ย ทรงคือบ่ เช้านี้ แม่นหลุดเบิดแล้วบ่ โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งก็โตบ่ใหญ่ปานใดครับ เอา ส่ำนี้ก็ได้อยู่ พอได้ตื่มกัน แดดแต่เช้าเลยครับบาดนี้ แต้มแรกมาไวครับ <laughs> ปลาเข็ง มึงมีตัวงามใหญ่ๆ บ่ หลังนี้ทรงหมอบๆ วะ อยู่บ่นี่ โอ้ บ่อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนำก่อน โอ้ หลังนี้ก็เหยื่อเบิด ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยครับมื้อนี้ สิตกอีกบ่บุนี่ โอ้ อยู่บ่น้อนี่ ม่วนๆ แนวนี่ มันหลุดไปแล้วบ่ครับ โอ้ หลุดไปแล้วครับ เห็นหมากเบ็ดล่ะ โอ้ ฝนตกใส่ขอนสิแจ้ง มันหลุดไปแท้ครับ เอาๆ ยังว่ากันใหม่ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ว่าแต่บ่มีปลา ตัวงามอยู่ครับ ปลาดุก เอา <laughs> ปลาดุก ปลาดุก ตัวงามอยู่เด้ล่ะ ผมว่าแต่บ่มีปลาว่าหั่นนี่ <laughs> นี่นะครับ คาดสิหมาน นั่น โอ้ย ปลาค่อครับบาดนี้ เอา ปลาค่อก็ตัวส่ำนี้แหละครับนี่ เหยื่อขี้เดือนก็ตัวส่ำนี้แหละครับ บ่คือเหยื่อปลาเข็งผมเด้ มีแต่บักส่ำแขนใส่โลผมเด้ ลมอวยๆ ไป ยังอีกหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็ได้หลายแต้มแล้วครับนี่ มันตัวบ่ใหญ่ซื่อ คือยังได้ยินเสียงดิ้นอยู่หลังนี่ ไหน อยู่บ่ โอ้ พู้นน่ะ ส่ำแขนพุ้นครับ เกือบส่ำแขนครับ บักใหญ่เลย เอา บ่น่าหลุดดอกครับ เพราะว่ามันกลืนหมากเบ็ดไปล่ะ เออ ตัวส่ำนี้ได้แม่เว้ย ส่ำ 3 นิ้วครับ เอา ได้การ เลยครึ่งทางแล้วครับ ว่าหั่นก็ได้มันตัวบักงามเลยครับ นี่แหละ ตัวงามอยู่ ไป ยังอีกหลายอยู่ แต่ว่าเลยครึ่งทางมาแล้วล่ะ ปลากินดีตัวนี่ครับ ไม้นี่ นะ เอา บวกแต้มอีกครับ ปลาค่อน้อย ส่ำโป้มือนี่ล่ะ <laughs> ไปครับ ลุยต่อ ช่วงหลังๆ มานี่ ใส่ข้างเดียวครับ เพราะว่าน้ำมันล้วนกันแท้ไหม ใส่ไปหัวหั่นล่ะครับ สุดหั่นพอดี ใกล้จะเบิดแล้วครับ ยังบ่จักหลังดอก หลังนี่ดิ หลังนี่ถอนคันเบ็ดบาดนี้ หลังนี่ถอนคันเลย แฮะ ถอนคันเลยครับ อยู่บ่ เดี๋ยวผมไปเปิดมึงก่อน อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ นั่น โอ้ย ปลาค่อครับผม เอา ปลดเอาก่อน นี่ก็ได้หลายตัวแล้วครับ นี่ก็ได้ เอา หมานอยู่ หมานอยู่ครับมื้อนี้ ปลาหลายอยู่ครับไม้นี่ เดี๋ยวสิได้มาแก้มืออีกอยู่ มันจะถอนคันเบ็ดเลยไหม ไม่หลุดเด้อ โอ้ แกะออกได้ละบาดนี้ แล้วค่อยๆ แกะออกก่อน เดี๋ยวเขาก็จะมุน โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวละครับ โอ้ เหลืออยู่หน่อยนึงเอง สิหลุดแล้ว หลุดอีหลีครับ มันติดปากมันหน่อยเดียวนึง โอ้ เสียดายครับ เนี่ย มันติดปากมันหน่อยเดียวแหม จับเอาบ่อยู่หั่นนี่ครับ มันดิ้นหลุดซ้ำ โอ้ มันบ่ได้กลืนหมากเบ็ดครับ มันติดหิมปากมันหน่อยเดียว โอ้ เสียดาย เอา เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับ เสียดาย เสียดาย โอ้ เสียดายคักว่าหั่นนี่ครับ ตัวส่ำแขนเด้ว่าหั่นนี่ แต่ว่าหลุด ผมกำลังไปปลดเอา มันติดหิมปากมันหน่อยเดียว ดิ้นหลุดไปซ้ำ เอา เดี๋ยวหาเหยื่อนี่มาแก้มือครับ เดี๋ยวหาปลาเข็งมาแก้มือ มาใส่กับฮวก เดี๋ยวจะไปซื้อฮวกครับ เพราะว่าปลาเข็งหายากเลย น้ำไหล เบิดแล้วครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็บ่มีตัว โอ้ เสียดายครับ เอา เดี๋ยวจั่งว่ากัน เรียบร้อยครับผม เช้านี้ ได้หลายอยู่ครับ แต่ปลาค่อตัวงามตัวหนึ่งครับ เกือบส่ำแขนอยู่ กับปลาดุกตัวหนึ่งครับ นอกนั้นก็ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย แต่ว่าเสียดายหลังหนึ่ง มันถอนคันเบ็ด แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้กลืนหมากเบ็ดแหม มันติดปากมันหน่อยหนึ่ง ผมกำลังไปเซาเอาอยู่ มันหลุดไป บ่ได้ถือไม้ตักมานำ เดี๋ยวบรรลุนถือมาตลอดครับ ไม้ตักผมมีอยู่ มื้อบ่ได้มาจั่งซี้แหละครับ โอ้ เสียดายครับ ตัวใหญ่เลย ตัวส่ำแขนพี้ แต่มันถอนคันเบ็ดแหม ปลาหลายครับ เดี๋ยวสิมาแก้มืออีกอยู่ เดี๋ยวผมไปหาเหยื่อลอยก่อน หาเหยื่อปลาเข็งหน่อย ว่าซั่นก็อันนี้อิหยังล่ะ ฮวก เหยื่อฮวก เหยื่อลอยมึง เพราะว่าปลาค่อหลาย ปลาดุกก็หลายครับ ปลาดุกทรงสิหลายอยู่ ฮวกมันก็กินดีคือกัน เดี๋ยวสิไปหาฮวกมาลองใส่มึง ตอนนี้ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ เมื่อคืนก็ได้หลายอยู่ มันตัวน้อยเมื่อคืน เมื่อคืนมีตัวส่ำใหญ่สุดก็ส่ำนี้แหละครับ 2 นิ้ว เอ้า Haa Yoo หากินครับผม มื้อนี้อาจจะมาสวยแหน่จักหน่อย ปลามันดิ้นหลุดเบิด เพราะว่าฝนตกรินๆ ในวังก่อนที่แจ้งนี่ <laughs> เอ้า เดี๋ยวยังว่ากันมื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อ ผู้ใดผ่านมาฝากกดถูกใจแหน่ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Haa Yoo หากินครับผม เดี๋ยวมูลก็ว่าสิไปเมืองอยู่ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดมูลอีกอยู่ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้น เขาว่า น้ำมันไหล น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวไปใส่เหยื่อปลากดอีกก่อน เอ้า จั่งใดก็ฝากเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป เดี๋ยวจะมาแก้มือมาอีกอยู่ครับ มานี่ เพราะว่าปลาหลาย เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆอยู่ดอก เอ้า ตอนนี้พอได้ป่นอยู่ครับ